ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่กันกับเกม Ace Defender นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมา รีวิว ตัวหลักอสูรมายาตัวนี้พอดีว่าทำกิจกรรม วันนี้มีกิจกรรม อัพ อาร์ติเฟกต์ สุ่มอสูร พอดีว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่ลงไปก็เป็นสุ่มอสูร 1,500 ครั้ง ก็จะได้ชิ้นส่วนอันนี้มา 3 ชิ้น แล้วก็ถ้า 2,000 จะได้อันนี้ แต่ว่าแต้มที่ได้มาตรงนี้ค่อนข้างเยอะ ก็เลยเอามาซื้ออันนี้ได้ ก็เท่ากับว่าจะสามารถเปิดได้เลยไม่ต้องรอถึง 2,000 นะครับ ไม่งั้นมันจะนาน ก็เดี๋ยวมาดูว่าอัพ ไปแล้ว ตัวอสูรตัวนี้จะได้พลังเพิ่มมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ก็มีอยู่ 16M จุด38 ก็เดี๋ยวมาดูว่า จะเพิ่มทีละ 20,000 20,000 20,000 กว่า 23,000 แล้วก็ตีตัวนี้ตีละ 70,000 ก็ 20,000 20,000 23,000 70,000 ก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ พลังประมาณแสนกว่า ก็เดี๋ยวอันนี้คือ พอดีอยากจะบอกว่าผลไม้มายาเนี่ย ขาดแคลนมาก นะครับ ก็ตั้งแต่สุ่ม 1,500 ครั้งไป ซึ่งเวลาได้ของมาแล้วมาอัพเนี่ย ไม่พอต้องมาคอยซื้อ ซึ่งไม่คิดว่าจะขาดแคลน เพราะว่า ดองของมาบางทีไม่ได้อัพ หรือบางที มีผลไม้เยอะแต่ว่าไม่มีชิ้นส่วนพวกนี้ให้อัพ แต่ไปไปมาๆแล้วก็ขาดแคลนเยอะมาก มีตัวนี้ก็จะอัพ เวล 15 ได้แล้ว คือจะตันแล้วตัวนี้นะ สุ่มจนเกือบจะตันแล้วตัวนี้ นะเดี๋ยวมาดูวันนี้ก็ อันนี้ก็อัพเพิ่มไปอีก ได้มาอีก 11,000 ตัวนี้จะเพิ่มพลัง ฮีโร่ทุกตัว 11.92% อีก400อีก400เหรียญนี่ก็มีค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่ากดไป 1,500 ครั้ง สามารถซื้อได้หลายอย่างก็เดี๋ยวค่อย ไปดูว่าจะซื้ออะไรเป็นเวล5ก็เพิ่มพลังไปอีก ก็ คือ status อย่างอันนี้มันจะเพิ่มพลังโจมตีทุกตัว 11% ใช่ไหมครับ ก็คือ ฮีโร่ตรงเนี้ยทุกตัวเนี่ยทุกสาย จะเพิ่ม แต่ถ้าเป็นแค่อย่างเช่น อันนี้เพิ่มทุกตัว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  นี่ก็ทุกตัวอันนี้อย่างเช่นอันนี้เป็นนักเวท support และ ranger ถ้าเราอัพขั้นตัวนี้ขึ้นเป็นเวล7อัพขั้นเป็นเวล7ก็จะ ฮีโร่ที่เป็นสายนักเวท support ranger ก็จะพลังเพิ่มขึ้น ก็เนี่ยมันจะมี อะไรนะ support อย่างตัวนี้ก็พลังเพิ่มขึ้นก็เพิ่มทั้งโจมตีเลือดป้องกันนะ แต่ถ้าอย่างนกเนี่ยจะดีหน่อยแท้งกับเวทถ้าใครในทีมมีสายแท้งกับเวทเนี่ยเน้นนับนกเยอะๆเพราะว่านกเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้เป็นเวล10เนี่ยจะเพิ่มหลบ3 turn ถือว่าปกติ แต่ก่อนไม่ค่อยมีคนใช้แต่เดี๋ยวนี้คนใช้กันเยอะมากเพราะว่าเพิ่มหลบเวลา PK กัน หลบนี่ มีผลสูงมากในการต่อสู้ อ๋อพอดีวันนี้เห็น นี่ เวล270นะครับเพราะว่าปกติอัพได้แค่ถึง240นี่ครับ288ตัวนี้292นะครับ แล้วก็จะบอกว่าตัวธรรมดา สาย nature สาย อื่นๆก็สามารถ นะอย่างสายค่ายแสงเนี่ยก็สามารถอัพเกินเวล240ได้นะ สาย nature เมื่อกี้ก็อัพได้นะที่เห็นอยู่ ก็มาให้ดูนะ ว่า สามารถอัพเกิน240ได้ นี่ค่ายแสงค่ายแสงค่ายแสง250มี nature ครับได้แต่ว่า อันนี้มันตันแค่240ไม่รู้จะอัปเดตเมื่อไหร่ ก็เดี๋ยวรอ patch อัพเลเวลแล้วก็ไม่รู้ว่าการอัพเลเวลไปมันจะใช้แต่เลเวล ตัวหินอันนี้อัพอย่างเดียวหรือว่าต้องใช้หินทะลวงด้วย ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้ใช้หินทะลวงแล้วใช้แต่ตัว EXP ตัวนี้อัพอย่างเดียวนี่ก็ ต้องเก็บสะสมมาเยอะๆเหมือนกันนะ ก็วันนี้ก็มี ตัวละครใหม่มาเป็นตัวเมดูซ่าเดี๋ยว ไว้รีวิว อีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งเป็นรีวิวแยกไปอันนี้จะมารีวิวแค่ อสูรรอบว่าพลังว่าได้เพิ่มเท่าไหร่ในการอัพตัวนี้มาใช้ ซึ่ง จะดีไหมก็เดี๋ยวเอาไว้ดูกันนะครับเพราะว่าการหามันค่อนข้างยากมากนะครับแต่ว่ามันเพิ่มพลัง เยอะแต่ว่าเอฟเฟกต์จะดีไหมก็เดี๋ยว มาดู นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะบอกก็คือ artifact ผมอัพเต็มละเป็นจากสีขาวถ้าเป็นค่ายธรรมดาเป็นแสง nature มืด จะเป็นแค่สีขาวแต่ถ้าเป็นพวกปีศาจกับ เทพเนี่ยจะอัพได้สูงกว่าอีกหนึ่งขั้น ก็จะเป็น สีทอง นะครับก็คือจะตันจะเป็นสีทองซึ่ง มันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมา ถามว่าเอฟเฟกต์ เกิดมามันจะ อะไรยังไงก็ไม่รู้แต่ว่ามีเอฟเฟกต์ในการต่อสู้ เดี๋ยวยังไงไปดูกัน ว้าวแน่นอนนะครับก็เดี๋ยว ตอนนี้ก็ผมก็จัดทีมใหม่แล้วผมมาใช้ทีมนี้ สำหรับ ID นี้ ก็นี่ครับก็ สีทองพื้นที่ตัวละครยืนจะเป็นสีม่วงๆครับมีแสงออร่าขึ้นวิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็น สีเงินก็จะเป็นสีเงินเงินเป็นวงๆเดี๋ยวไปดูอันนี้ใช้หมา สุนัขเซบิลอสนะ สุนัขของฮาเดส ก็เดี๋ยวมาดู วอคิลี เป็นสีเงินแล้วมาถึงก็ปล่อย buff ulti ได้เลย ก็ทำให้ตัวบาบาโตส เวลาไปรับ damage ก็จะรับ damage ฟรีไปหนึ่งที นะ รับ damage โดยไม่เสียเลือดเพราะว่ามีเกราะของ วอลคิรี อันนี้ก็เป็นท่า ulti เลยเหมือนกันก็จะมีพอแล้วก็จะมีออร่าเป็นสีรุ้งเคลือบที่ตัวอยู่ ก็ไม่รู้ว่า เอฟเฟกอะไรยังไงแต่รู้สึกว่ามี ความถึกขึ้นมาก มีทั้ง buff ป้องกันที่ลด damage ของตัวคาเมลแล้วก็ buff ของบาบาโตส นะเป็น กันสองอัน ได้เพิ่มโจมตีจากซูดแล้วก็ ตีแรงขึ้นอีก นะก็บันเทิงกันเลยนะ buff เยอะแยะ ส่วนหมานี่ก็ เดี๋ยวดู หมานี่รู้สึกว่ามันจะเพิ่มอะไรไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่า มีเปอร์เซ็นต์ลดอะไรโจมตี damage อะไรพวกนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่สายเติมหนักใช้กันเยอะอยู่ ก็น่าจะดีลองจากนกคือตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะที่ใช้ คือทีมหลัก ที่มีพลังสูงสุดเขาจะใช้นก ลองมาก็เป็นหมาแล้วก็ อีกตัวหนึ่ง เป็นตัวอะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปดู จำไม่ได้ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวนี้ครับที่ใช้กันเป็นอะไรเนี่ย ผู้พิทักษ์เกล็ดน้ำแข็ง เนี่ยตัวเนี้ยแต่ก่อนมีคนใช้เยอะมากแต่หลังๆเหมือนไม่มีประโยชน์ละกระทิงก็เลยไม่ใช้กัน ทีมหลักส่วนใหญ่ที่เป็น แบบสายเติมหนักส่วนใหญ่ก็จะมีไม่นกก็ตัวเนี้ย ครับไม่นกก็ตัวนี้ที่ใช้กันลองมาก็เป็นหมา แต่ส่วนใหญ่จะเห็น นกซะส่วนใหญ่เวลา ดูในศึกตรงเนี้ย จะมีให้ดูก็ไม่รู้ รอบชิงเลยแล้วกันนะไปดู คือเนี่ยใช้หมา แต่ว่านี่ไม่ใช่ทีมหลักเขา ใช้หมาเป็นแต่ว่า คนนี้ฝั่งขวา 19M นี่น่าจะเป็นทีมหลักแต่ใช้ตัว นักรบ แต่ว่าแชมป์ก็คือคนนี้ก็ นี่มาดูทีมหลักเขาว่าเขาใช้อะไร เนี่ยใช้ตัวนี้เป็นตัวผู้พิทักษ์เนี่ย นอดิวใส่ costume ด้วยเป็นโกสไรเดอร์ ดูเดือดกันเลยทีเดียวนะ ส่วนใหญ่จะ ตีกัน แทบไม่ค่อยเข้าถ้าเป็นพลังแบบ ห่างกันเยอะ กับตีมิดมีอยู่2อย่างบางทีมิดกัน กระจายเลยนะครับถ้าเกิดใช้นกด้วยใช้ เบไนท์กับโอนิต้าเนี่ยยืนแถวหน้าเนี่ย บางทีเนี่ยตีมิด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 เนาะสับกันมิดสับกันมิดกว่าจะจบนะครับก็ ค่อนข้างนานค่อนข้างเดือด อันนี้ รองแชมป์ ที่3มาดูว่าเขาใช้อะไร อันนี้ใช้แค่มังกร ใช้นักรบ นั่นแหละก็ เดี๋ยวไปดู ไม่ต้องดูแล้วแหละเพราะว่า ก็ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ก็ ตัวอสูร สุนัข เอฟเฟกต์ปัจจุบันคือ เมื่อปล่อยสกิลโทสะ โอกาส 5% คำรามคืออะไร เราต้องมาดูอันแรกก็คือ เอฟเฟกต์เมื่อเรา ปล่อยโทสะ 25% ที่จะคำรามซึ่งทำให้เป้าหมาย สุ่ม damage +10 critical -10 damage critical -10 ตั้ง critical -35 เอฟเฟกต์แบบสุ่ม แสดงว่าถ้าเกิดว่า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสถานะที่เขาโดนจะเป็นยังไงก็เดี๋ยว มันก็จะมีโอกาสที่โดน damage เพิ่มขึ้นอีก 10% มีโอกาสลดคิลดต้านคิลดอะไรพวกนี้ นะครับ ก็แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า มันจะมีสถานะขึ้นยังไงแบบไหน แต่ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีถ้าเกิดว่า มีโอกาสโดน damage เพิ่มขึ้นอีก 10% ถือว่าเยอะมาก เมื่อกี้ที่ตัวธนูมีหัวมีที่เป็นรูป buff อันนั้นหรือเปล่า ที่เป็นรูป buff ป้องกันอะไรสักอย่าง นี่เนี่ยตัว นี่เป็น buff เนี่ยน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่านะที่ติดสถานะ ถือว่า น่ามาใช้นะครับ แต่ว่าตัวกระทิง เพิ่ม buff ให้นักเวท นะส่วนตัวนี้หายาก ก็เอฟเฟกต์ส่วนใหญ่เน้นให้นักรบ แต่ว่ามีให้ ranger ด้วย ให้ได้หลายฝ่ายเลย ก็ตัว อันนั้น น่าจะหาได้จากกิจกรรมที่เป็นวงล้อแบบนี้แต่เป็นวงล้อน่าจะเป็นวงล้อจิ๊กซอว์มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ตัวอสูรอันนี้ ที่เขาจะมีให้แลกหรือเราต้องหมุนครบกี่รอบเนี่ยแหละถ้าผมจำไม่ผิด ประมาณนั้นนะครับก็สำหรับคลิปนี้ หมุนไป 1,500 ครั้งก็ ไปได้ชิ้นส่วน ที่เป็น สีแดงๆแบบนี้กี่ครั้งก็ไปย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็น รีวิวตัวเมดูซ่านะครับเดี๋ยวจะไปสุ่ม กันนะครับก็คือ จะใช้ตัว ID นี้สุ่มไปแล้วได้แค่25เศษ ไม่พอเพราะว่ามี เพชรแค่ 25K ซึ่งไม่พอก็เดี๋ยว เปลี่ยนแผนและเปลี่ยนแผนการเล่นเพราะว่า เมดูซ่าเนี่ยเป็นสายนักเวท ซึ่งผมอยากได้มาลงทีมเพราะว่าจะได้มา combo กันกับ ทีมปัจจุบันที่ผมใช้อยู่กับ ID นี้ ID หลัก ID นี้ นะครับก็เดี๋ยว จะมาหมุนเนี่ยมีอยู่ 88K 89K ก็เดี๋ยวน่าจะได้แล้วก็เดี๋ยวรีวิวเลยนะครับเป็นคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่